มาพูดถึงอันต่อไปก็คือตัว A สิบแปด Pro นั่นเองก็คือชิปของ iPhone 16 Pro นะครับเขาบอกว่าเอ้ยเป็นชิปที่แบบทำมาสำหรับ Apple Intelligence โดยเฉพาะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าตัวชิปเนี้ยมันจะแรงแค่ไหนเนี่ย ถ้าเรามาใช้งานในการเล่นเกม หรือว่าใช้งานภาพ สาม ดี อะไรเงี้ยนะครับ หรือการใช้งานทั่วๆไปก็แล้วแต่ผมไปทดสอบมานะครับ อันดับแรกคือแอปที่เป็น Benchmark ก็คือตัว Geekbench หก นั่นเองนะครับ แบบ Single Core และ Multi Core เลย อันดับแรกดูตัว Single Core ก่อน ผมเนี่ยเทียบกับตัวตัวเก่าคือ iPhone สิบห้า Pro แล้วก็เทียบข้ามค่ายด้วยกับ เอ่อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่ผมมีข้อมูลอยู่นั่นเองนะครับ ก็ดูกราฟตรงนี้เนี่ยในการ test ของผมเนี่ยนะครับตัว Single Core เนี่ยผมกด test ปุ๊บเนี่ยพอมัน benchmark ไปจนครบจบกระบวนความนะครับ ผมกด test ต่อทันทีทำแบบนี้ สิบ รอบติดต่อกันเพื่อให้เครื่องมันร้อนเยอะๆ <laughs> แล้วดูว่าความร้อนเนี่ยไอตัว thermal throttling เนี่ยมันมีผลยังไง ประสิทธิภาพมันลดลงแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เทียบมา สาม ตัวเนี่ยนะครับ แน่นอน สิบหก Pro มันก็ต้องอยู่สูงสุดนะครับ แต่ว่า สาม ตัวเนี้ยนะครับ iPhone 16 Pro สิบห้า Pro เนี่ย ตัวประสิทธิภาพตัว stability เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันเลยคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ มันคืออะไรตัว stability ก็คือเอ่อเอาคะแนนที่น้อยที่สุดหารมากที่สุดนะครับ ดูซิว่ามันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า Single Core run สิบ รอบเนี่ย ประสิทธิภาพลดไปนิดเดียวเอง ลดไปแทบจะแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ แต่ตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ เก้าสิบสี่จุดหกเก้า นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า แหละนะครับ ทีนี้ถ้าเอาคะแนน สิบ ครั้งเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ iPhone 16 Pro จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็ สิบห้า Pro สองพันเจ็ดร้อย กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็น้อยสุดคือ เอ ยี่สิบสี่ Ultra สองพันหนึ่งร้อย กว่าคะแนนนะครับ ถ้าก็เอา สิบหก Pro เนี่ยไปเทียบกับ สิบห้า Pro นะครับ คะแนนมันจะดีขึ้นประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ พัฒนาขึ้นเร็วขึ้น Single Core นะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเอา สิบหก Pro ไปเทียบกับ เอ ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเร็วขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้นี่ใช้ได้เลยนะจะต้องรอปีปีหน้าว่าตัว เอ ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะตีคู่กับ สิบหก Pro ขนาดไหนอ่าต่อไปไปดูตัว Multi Core นะครับ แอปเดิม Geekbench หก นะครับ ไปรัน Multi Core รัน สิบ รอบติดกันเหมือนกันนะครับ ไปดูประสิทธิภาพก่อนเลย ประสิทธิภาพ iPhone 16 Pro สิบห้า Pro ทำได้ดีไม่แพ้ตัว สิบห้า Pro นะ คือประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไปดู เอ ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยไอ้กราฟสีแดงเนี่ยนะครับ สีส้มเนี่ย ปรากฏว่า stability เนี่ยเหลือ แปดสิบสองจุดห้าสาม นะครับ คุณดูกราฟมันดิ ตอนแรกค่ามันสูงนะครับ พอรันไปเรื่อย พอเครื่องเริ่มร้อนเนี่ยเริ่มตกนะ เออสำหรับ multi-core นะ ถ้าเกิดไปพอดเป็นกราฟนะครับ เอาเอาคะแนน สิบ รอบมาหาค่าเฉลี่ยนะครับ iPhone 16 Pro เนี่ยจะได้อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ สิบห้า Pro หกพันแปดร้อย ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเกิดไปดูเปอร์เซ็นต์ความพัฒนานะครับ ตัว สิบหก Pro เทียบกับ สิบห้า Pro เนี่ย สิบหก Pro จะมากกว่าอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆตัว Single Core เลยนะ จะเร็วขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับเอ่อ สิบหก Pro เนี่ยไปเทียบกับตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย ในแง่ของ Multi Core นะครับ จะแรงกว่าตัวเอ่อ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็แรงกว่าประมาณหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องรอดูปีหน้าว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ย จะตีคู่ไอตัว สิบหก Pro ขนาดไหนนะครับ อันนี้ในแง่แอป Geekbench ที่เป็นรันเป็น Multi Core หรือ Single Core นะครับ คือการใช้งานทั่วๆไปกับการการใช้งานที่ต้องใช้ Multi Core มาช่วยพวกแต่งภาพอะไรเงี้ย จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเอาไปรัน benchmark เกี่ยวกับการเล่นเกมบ้างนะครับ ก็คือแอป ทรี ดี Mark อ่ารันแบบตัวหนึ่งที่เขาสำหรับไว้รันดูประสิทธิภาพการเล่นเกมก็คือ Wildlife Extreme Stress Test นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนเกมอะแล้วก็รันมีความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ รันกราฟิกหนักๆเลย หนึ่ง นาทีปุ๊บ พอจบ loop แรกก็รัน loop ที่ สอง ต่อทำแบบนี้ติดต่อกัน ยี่สิบ loop ใช้เวลาทดสอบ ยี่สิบ นาทีโห ทดสอบเสร็จเครื่องโคตรร้อนเลยนะครับ ที่ผมพอดได้ดูนะครับก็คือ best loop score กับ lower เอ่อ lowest loop score ก็คือคะแนนสูงสุดกับต่ำสุดในแต่ในแต่ละการทดสอบเนี่ยนะครับ ยี่สิบ loop เนี่ยคะแนนมากสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ในแต่ละรุ่นนะครับ สิบหก Pro มากสุด สี่พันหกร้อย ต่ำสุด สองพันสามร้อย นะครับ สิบห้า Pro มากสุด สามพันเจ็ดร้อย ต่ำสุด สองพันสองร้อย เฮ้ย ใกล้เคียงกันนะ ต่ำสุดเนี่ยนะครับเอ่อ เอ ยี่สิบสี่ Ultra สูงสุด สี่พันห้าร้อย ต่ำสุด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ทีนี้มาดูว่าไอ้สูงสุดต่ำสุดเนี่ยมันสะท้อนอะไร มันก็สะท้อนตัว stability นั่นแหละนะครับ สิบหก Pro ค่าความเสถียรนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า Pro ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ปรากฏว่า สิบห้า Pro เนี่ยมีความเสถียรมากกว่า สิบหก Pro อีกนะครับ ในขณะที่ เอ ยี่สิบสี่ Ultra ก็น้อยสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ไปดูว่าการที่ผม test ยี่สิบ นาทีเนี่ย แบตเตอรี่มันลดลดลงเท่าไหร่ สิบหก Pro นะครับ แบตลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า Pro ก็ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยลดลงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตมันอาจจะใหญ่กว่า นั่นเองการระบายอากาศระบายความร้อนอาจจะดีกว่านะครับ แบตเลยลดน้อยกว่านะครับ แล้วก็ดู frame rate ที่ผมรันตัว benchmark ตัวนี้เนี่ยไอ้ที่เป็นภาพวิดีโอเกมเนี่ยนะครับ เอ่อ frame rate เนี่ยมันมัน run ไอตัว สิบหก Pro นะครับ มันวิ่งตั้งแต่ สิบ frame rate ถึง สามสิบห้า frame rate นะครับไอตัว สิบห้า Pro ก็ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด ก็ใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra ครับต่ำสุดอยู่ที่ หก frame rate อยู่ที่ หก frame per second นะครับ สูงสุด สามสิบสี่ ก็อันนี้อาจจะต่ำไปหน่อยนะครับ ตัว frame rate เลขหลักเดียวแล้วนะครับ อาจจะ run ไปเยอะๆ รอบหลังๆ frame rate เริ่มตกเยอะนะครับ ตัวนี้คือตัว Wildlife Extreme Stress Test นะครับ ตัวต่อไปที่ผมไป test มานะครับสำหรับแอปตัวนี้ก็คือเป็นตัว Solar Based Stress Test ตัวนี้เนี่ย มันจะ test ตัวเอ่อ Ray Tracing โดยเฉพาะเลย แล้วก็ run หนักๆเหมือนกัน loop หนึ่งหนึ่งนาที run ยี่สิบ loop ติดกันเช่นเดียวกันนะครับ มาดูคะแนนสูงสุดต่ำสุดของแต่ละรุ่นนะครับ สิบหก Pro สูงสุด แปดพันสองร้อย คะแนนโอ้โหคะแนนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต่ำสุด สี่พันสามร้อย นะครับ สิบห้า Pro สูงสุด หกพันสามร้อย ต่ำสุด สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ตัว เอ ยี่สิบสี่ Ultra สูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย ต่ำสุด สามพันสองร้อย นะครับ ประมาณนี้ ความเสถียร stability นะครับ iPhone 16 Pro ห้าสิบสองจุดเจ็ด สิบห้า Pro ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ก็ใกล้เคียงกันนะครับทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ส่วน เอ ยี่สิบสี่ Ultra drop ไปนิดนึง เหลือ สี่สิบสองจุดหก นะครับ แบตเตอรี่ลดไป สิบหก Pro เนี่ยลดเยอะมากนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ โห run ตัว Ray Tracing ตัวนี้เนี่ย กินแบตพอสมควรนะครับ ส่วน สิบห้า Pro เอ่อ แบตลดไป สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ส่วน เอ ยี่สิบสี่ Ultra ลดไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ frame rate สิบหก Pro วิ่งอยู่ที่ สิบสี่ เฟรมถึง สามสิบแปด เฟรมนะครับ ตัว สิบห้า Pro สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ก็ drop กว่าเอ่อสิบหก Pro นิดนึงประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน เอ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ frame rate เก้า ถึง สามสิบแปด ก็ สามสิบแปด เนี่ยสูงสุดเนี่ยใกล้เคียง สิบหก Pro นะ แต่ frame rate ที่ต่ำสุดเนี่ย ตัวนี้เหลือเหลือ เก้า เอง เอ ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ก็จะ drop ไปพอสมควร ถ้าเครื่องร้อนเยอะๆ frame rate ตกเยอะพอสมควรสำหรับ เอ ยี่สิบสี่ Ultra ครับอันนั้นก็คือการทดสอบ benchmark นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ต่อไปเนี่ย เอาไปทดสอบเล่นเกมจริงๆเป็นยังไง ปีนี้เนี่ยผมทดสอบกับเกมที่เป็นที่เขาเรียกว่าเกมแบบ Triple A อะนะครับ ก็คือเกมที่มันเป็นเกม พี ซี หรือคอนโซลเครื่อง Xbox PlayStation มาก่อนนะครับ แล้วก็ก็ port มาลง iOS มาเล่นในมือถือเนี่ย เล่นในผ่านชิป A18 Pro เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมทดสอบแบบชีวิตจริงคือ มือถือผม iPhone เนี่ยใส่เคสเล่นนะครับ แต่ว่าเล่นในห้องแอร์นะ ห้องแอร์ผมก็เปิดแอร์ไม่ได้เย็นมากนะครับ ยี่สิบหก องศา ดูซิว่าเล่นแล้วเป็นยังไงเครื่องร้อนไหมนะครับ วิธีการทดสอบผมคือเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือ ห้า นาทีก็เอามาดูซิว่าเป็นยังไง ผ่านไป สิบ นาทีดูซิว่าเป็นยังไง ผ่านไป สิบห้า นาทีดูซิว่าเป็นยังไง ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีจนถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ โดยรวมนะครับ เกมแรกที่ผมทดสอบคือ Resident Evil เจ็ด เกมนี้เนี่ยผมก็ตั้งค่าเก็บกราฟิกเนี่ยสุดทุกอย่างเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าเล่นไปตลอดระยะเวลาที่เล่นเนี่ย ไม่มีกระตุกเลยนะ โดยรวมเลยเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็สยองสุดๆสำหรับเกมนี้เนี่ย ผมตกใจเลยตอนเล่นเนี่ยเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ แล้วก็สยองมาก โดยเฉพาะตอนที่โดนตัวละครมีอาฆ่าด้วยเลื่อยไฟฟ้านะครับ โอ้โห ลากไส้ลากตั้งแต่ท้องขึ้นมา ปาดขึ้นมาจนถึงสมองเลยเนี่ย สยองมากๆ เรียกว่าเล่น Resident Evil เนี่ย ชิลๆเลยครับ ไม่ได้รู้สึกว่ากระตุกแต่อย่างใดครับ เกมต่อไปครับ Assassin's Creed Mirage นะครับ ตัวนี้เนี่ยตั้งกราฟิกสุดๆ เรียกว่ากราฟิกสูงสุด เกมนี้เนี่ยภาพมันอลังการวังเวอร์นะครับ มีวัตถุ สาม ดี เอ่อ สาม ดี เนี่ยเยอะมากในเกมเนี่ย ตัวละครเราประชาชนในตลาดเรียกว่า โอ้โห สาม ดี หมดเลยนะครับ วัตถุ สาม ดี เยอะแยะเต็มไปหมด เกมนี้เล่นได้ประมาณ สิบ นาทีเนี่ยก็เครื่องผมนี่เริ่มแบบร้อนสุดๆอ่ะนะครับ แล้วก็เล่นไปถึงประมาณเกือบๆจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีเนี่ย เกมหลุดไปเลยนะครับ เกมแบบหลุดออกไปจากเกมเข้าหน้าโฮมไปเลยนะครับ โอ้ แล้วก็ต้องเอามาเข้าเกมใหม่ แล้วก็เล่นต่อเนี่ย เล่นไปถึงประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ย อันนี้เกมค้างเลยครับ เรียกว่าตัวละครค้างกลางอากาศนะครับ แต่มันก็ยังหมุนมุมกล้องได้ กดปุ่ม กดปุ่มได้นะ แต่กดแล้วกดไม่ติด <laughs> เพราะว่าตัวละครผมค้างไปแล้ว เรียกว่าไม่สอบไม่ผ่านดีกว่าเกมเนี้ยนะครับ เพราะว่าแต่ว่าต้องยอมรับว่า Assassin's Creed เนี่ยมัน ผมว่าใช้ทรัพยากรมหาศาลจริงๆอะนะครับ ดูจากภาพดูจากอะไรแล้วเนี่ย โหเรียกว่าไม่ไหวขนาด สิบหก Pro A18 Pro เนี่ยชิป A18 Pro นี่ยังไม่ไหวเลยนะ ผมว่าเล่นเกมจริงเนี่ยอาจจะต้องปรับกราฟิกลดลงมาหน่อย อาจจะเล่นได้นะครับ เกมต่อไปที่ผมเล่นคือ Call of Duty Warzone ตัวนี้เนี่ยมันเกมนี้เนี่ยมันมากครับ คือเล่นไปได้ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นถึงครึ่งชั่วโมงนะ เล่นไปได้ ยี่สิบห้า นาทีก็รู้แล้วว่า น่าจะเล่นได้ยาวๆแน่ๆ เพราะว่าเครื่องนี่แทบจะไม่ร้อนนะ เครื่องแค่ออกอุ่นๆแค่นั้นเองนะครับ เล่นแบบมันๆเลย เกมสุดท้ายที่ผมทดสอบตัวนี้อาจจะอาจจะไม่ใช่เกม Triple A นะ แต่ว่าเป็นเกมติดเครื่องของผมที่แบบชอบเล่นน่ะ โดยส่วนตัวเป็นเกมที่ผมชอบเล่น แล้วก็ทดสอบ iPhone ทุกปี แม้กระทั่ง Apple เองเอาไอ้หน้าจอเกมนี้ไปไว้ในเว็บเว็บเว็บก็เลยอ่ะ ก็คือเกม Asphalt ปีนี้ไม่ใช่ Asphalt ไนน์ นะ Asphalt Legend Unite นะครับ ซึ่งผมเล่นต่อจาก Call Call of Duty เลยนะ ตอนที่ผม test อะ test Call of Duty ผ่านไป ยี่สิบห้า นาที ผมก็ออกจากจาก Call of Duty แล้วก็มาเข้าเกมนี้เลย ไม่ได้พักเครื่องเลยอะไม่ได้รอให้เครื่องเย็นเลยนะ เล่นต่อเนื่องเลย อันนี้คือชิวๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย มันชิวๆมาตั้งแต่ iPhone สิบสาม Pro แล้วแหละมั้งนะครับ สิบหก Pro เล่นนี่แบบสบายบื๋อนะครับ เรียกว่าเล่นไปเหอะเล่นไปเลยเป็นเกมที่เล่นสนุกด้วย เป็นเกมที่เล่นสนุกเสมอมา แล้วก็คิดว่าตลอดไปด้วยนะครับ ก็ลองมาประมาณนี้แล้วกันถือว่าสอบผ่านแหละครับ เพราะว่าชีวิตจริงอ่ะก็คงไม่มีใครเล่นเกมแบบ Triple A ภาพอลังการวังเวอร์ในหน้าจอเล็กขนาด iPhone สิบห้า Pro หรอกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่เล่นเกม Triple A ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสอบไม่ผ่านสำหรับ Assassin's Creed ก็ตามทีนะ แต่ว่าเกมทั่วๆไปนะครับ โดยรวมเนี่ยเกิน แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในใน App Store อ่ะ ผมเชื่อว่าเล่นใน iPhone 16 Pro ผ่านชิป A18 Pro สบายๆครับ